สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และ YouTube นะคะ วันนี้ทุกท่านพบเจอกับวนิดานะคะ ในช่องรถไถมือสองขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ขอรีวิวตัว M10808 นะคะ คันนี้รถรุ่นใหญ่นะคะ เก็บงานเรียบร้อยแล้วมากกว่า 200 จุดนะคะ คันนี้ก็เก็บงานเพื่อเตรียมส่งมอบลูกค้านะคะ ลูกค้าเข้ามาซื้อเป็นเงินสดนะคะ เข้ามาจองที่หน้าร้านนะคะ เลือกรับเฉพาะตัวรถนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงลูกค้าไม่เอานะคะ ตัวนี้นะคะ เก็บงานให้แล้วเสร็จใหม่ๆนะคะ เป็นงานเก็บสีรอบคันนะคะ เป็นงานตรวจเช็คให้รอบคันนะคะ ตัวนี้ M10808 นะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะอันนี้ ฝาครอบเครื่องตัวนี้เป็นรถสภาพดีนะคะ เป็นฝาครอบเครื่องจะเป็นสีเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงาน บังโคลนนี้จะทำสีให้แล้วนะคะ ส่วนแผ่นใต้เบาะนะคะ ตัวนี้ก็เก็บสีแล้วนะคะ ช่วงล่างเก็บสีให้เรียบร้อยนะคะ กระทะล้อทั้ง4ล้อเก็บสีด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ผ่านการตรวจเช็คมีรับประกันด้วยนะคะ ลูกค้าแจ้งความประสงค์บอกว่าจะเอาไปใช้ในงานลากนะคะ เอาไปใช้ลากจูงนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เลือกไม่เอาใบดันหน้าแล้วก็ไม่เอาผานนะคะ ขายไปให้ลูกค้าในราคาที่ 860,000 บาทนะคะคันนี้ 860,000 บาทนะคะ เป็น M108 รถปี 62 นะคะ ตรวจเช็คพร้อมใช้มีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ เตรียมส่งมอบลูกค้านะคะ ปลายทางที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะท่านไหนที่สนใจอยากจะได้รุ่นใหญ่ไปใช้งานนะคะ เก็บงานสวยๆแบบนี้นะคะ ที่ร้านเรายังมีอีกหลายรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น M85 M95 M98 นะคะ หรือว่า M108 นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 094 264 0798 ค่ะ 085 852 9515 ค่ะ 065 282 1688 ค่ะ 062 862 2175 ค่ะ